สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดนะครับเด้อ ออกไปใส่บ่ได้ครับช่วงนี้โควิด นี่ครับเบ็ดเฮา ใส่แบบนี้นะครับเพราะว่า น้ำในห้วยนี่ มันเป็นห้วยเก่าครับ แล้วก็น้ำมันเลิกคันเฮาใส่โฟมธรรมดามันจะจม ปลามันอาจจะดึงไปแล้วมันจมเฮาเดี๋ยวบ่เห็นครับน้ำมันขุ่น ใส่แบบนี้ครับ เดี๋ยวใส่ให้พี่น้องเบิ่งจักหลังหนึ่งนะครับเด้อ แล้วค่อยมาลุ้นกัน ตอนยามว่ามันสิหมานบ่ ครับ ออกไปข้างนอกไม่ได้ครับมันเป็น พื้นที่สีแดง ไม้กระหกได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยมันเป็นห้วยอยู่กลางป่าครับ สิออกไปหาไอ้ไหมก็ไปบ่ได้ครับ คนล่าหนูเพิ่นคือสิออกไป พุ่นละหมายข้างทางรถไฟพุ่นติทุ่งนาพุ่นล่ะ เขาก็อาศัยหมายในป่าหกๆในค่ายเอานะครับเนาะ อ้าว ใส่แล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ส่วนจะใส่แล้วคำมับพอดีครับ โอ้ มันหกคักอีหลีครับหมาย พุ่นครับห่วย ผมเลยยอม หกแห้งครับหกแห้ง แต่หมายก็ดีอยู่ครับพุ่นน่ะ หกเข้าไปได้ปลาพุ่นครับ ผมจะยีใส่ยังไงเนาะ เดี๋ยวมาติดตามเมื่อตอนยามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิหมานบ่นะครับ พี่น้องผมครับ พยายามมาแล้วครับ ผมพยายามที่ถ่ายในห้วยปลาหกให้เบิง แต่มันถ่ายบ่ได้ครับแต่ละตัวติดน้ำเลิกคัก เดี๋ยวผมที่ แกะปลาออกจากโฟมนะครับเด้อออกจากเบ็ดป้อมแหละ หมานเติบอยู่พี่น้อง ได้หลายตัวอยู่ นี่ โอ้ ปลาไหลก็หลายตัวครับ ทั้ง นี่ครับ โอ้โห ปลดอยู่หน้าปลดไม่ได้ครับ ตัดเลย หนึ่ง สาม สี่ห้าหก หก ได้ปลาไหล7ตัวครับ ปลาไหล7ตัวปลาดุก2ตัว ปลาช่อน2ตัวครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ หมาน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  โอ้ เดี๋ยวกระถาเบิ้ง รอบเศร้าอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ นี่คือรอบ ที่ผมไปเลาะมาบางยานะครับ หลายเติบอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวคาถารุ่นรอบเช้าอีกทีนึงนะครับเด้อ ไอ้หมายว่าโอ้ยมื้อนี้วันพระกับบ่เว้นตีว่าซั่น ผมก็เลยว่าโอ้ วันพระพระก็ยังสันเขาอยู่เนาะ <laughs> แห้งหมันครับพี่น้องครับโอ้โหหมัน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  แต่ปลาเอียน ส่วนมากสิตัวกำลังกระดูกพลอย กินแต่หัวเว้นครับ ได้ตัวใหญ่ สองตัว สามตัว เดี๋ยวคาถารุ่นรอบเช้าอีกเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิหมานบ่ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง ยามเบ็ดกัน โอ้ เป็นยังคือเป็นสิพี่น้อง ตูดสั้นเกแดเลย มึงดูสิมันไปหยังบัดนี้ ของก็สิสั่นแน่หน่อยเด้อครับเด้อ โอ้ อยู่ใช่ปะ โอ้ เป็นตัวแล้วพี่น้อง โอ้ ดึงเข้าดึงเนี่ย ได้ตัวแล้วครับ ปลาไหลครับ โอ้พี่น้อง หลังนี้มีปฏิกิริยาครับ เบิ่งกันมันปลาหยัง โอ้ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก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  โอ้ตายแล้วตัวบักใหญ่เนอะ โอ้ เบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ เบิ่งปอมพี่น้อง มุดเข้าไปอยู่ใต้หญ้าเนี่ยมีปฏิกิริยาครับนี่ เอ้ยเบิ่งดูมันสิเป็นปลาหยัง เอ้ย มันเป็นปลาหยังพี่น้อง โอ้ น่าจะเป็นปลาไหลครับ โอ้ย โอ้ เป็นปลาดุกครับพี่น้องนี่ ตรงน้ำเติบอยู่ โอ้ย ปลาดุกนะครับเด้อ โอ้พี่น้อง หลังนี้ครับ พี่ครับเห็นป้อมไหมครับใต้น้ำพี่ เบิ่งก็ได้ครับเด้อมันสิแม่นไปหยัง โอ้น้ำเลิกน้ำเลิกน้ำเลิก โอ้ โอ้ ดึงลงไปคักเลย โอ้ เลิกคักเลิกแน่พี่น้อง เห็นตัวแล้ว โอ้ เห็นตัวแล้วพี่น้อง โอ้ อะไรครับ นี่ โอ้ สมพ่อปลอมจม มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ปอมเสียไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ อุ้ย ปลาหกด้วยพี่น้อง อุ้ย ของอะไร อู้ อุ้ย พี่น้องเห็นบ่ครับ ขาวๆ อู้อยู่ใต้น้ำเลิกๆ พุ่น โอ้ นี่ครับ เบิ่งกันเด้อมันสิเป็นไปหยัง ปลาไหลแท้ๆแหละลูกทรง ดึงไปไหน ดึงไปใส่ โอ้ ดึงเข้าฮูติพี่น้อง โอ้ ของยาก เป็นได เป็นได อยู่บ่ ฮึ อย่าว่าซั่นเด้อ ป๊าด พี่น้อง ปั่นเบ็ดขาดพี่น้อง สายลีด 100 ปอนด์พุ้นเด้อครับนี่ โอ้ ปั่นเบ็ดขาด งึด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  ฟ้าว ฟ้าว โอ้ สายลีด 100 ปอนด์ปั่นขาด
ครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นผลงานของผู้พันวัดนะครับผม ทีมของคนล่าหนูครับ หรือว่าอ้ายไหมลพบุรีนะครับผม จั่งใดก็ฝากผลงานของผู้พันวัด และก็ทีมงานคนล่าหนูด้วยนะครับผม นี่เป็นงานช่วงเช้า ทั้งของยามเช้า ยามมื้อแลง ยามมื้อคืนนะครับผม ร่วมกันครับผม จั่งใดก็ฝากกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจคนล่าหนูกับทีมงานด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้คนล่าหนูกับผู้พันวัดก็สวัสดีนะครับ